สวัสดีค่ะวันนี้ก็มอเรยคริสต์มาสสำหรับพี่น้องประชาชนและแฟนเพจของออทิดาถาวอนเษ็ษทุกท่านนะคะรวมทั้งเพื่อนๆใน Facebook ด้วยนี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ,ะเราก็เลยทำ a c e b o o k ไลฟ์ทีสักหน่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวาระพิเศษก็คือสถานการณ์โควิดที่ระบาด ดิฉนได้พึ่งพูดใน Facebook l i v e ซึ่งมีความเห็นต่อฝ่ายความมั่นคงเพราะฉะนันมองว่าการที่มีการตั้งศูนย์สบคแทนที่จะเป็นการบริหารโดยกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวและก็รัฐบาลมีการตั้งศูนย์สบปแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงรวมทางาัฐมนบัีกลาโหมด้วยเข้ามาอยู่ในหน่วยงานนี้มีทั้งชุดใหญ่ชุดเล็ก และมีการใช้กฎหมายพิเศษดังนั้นเนี่ยนะหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยจึงเป็นเป้าแรกที่จำเป็นที่เราจะต้องพูดถึงอันที่จริงเนี่ยเป้าสำคัญจริง,รงๆก็คือนายกรัฐมนตรีเพราะว่าในฐานะผู้นำต้องรู้ว่าจะเวลาไหนจะให้หน่วยงานไหนมีบทบาทอย่างไรและเมื่อเอามาร่วมกัน ผู้ที่มีความสามารถในการเป็นผู้นำจะรู้ทันทีเลยว่าต้องการความร่วมมือเช่นหน่วยงานความมั่นคงนะพวกอกองทัพตำรวจตะเวนชายแดนหรือว่ากระทรวงมหาดไทยนะซึ่งบัดนี้ทั้งกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงกลาโหมและหน่วยงานความมั่นคงก็กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปหมดละนะฮะภายใต้กเกาะรมานอด้วย ังนั้นแทนก็พุ่งเป้าแล้วก็มองเห็นว่าประเทศไทยล้มเหลวในงานความมั่นคงในขณะที่โลกเป็นโลกกาภิวัติประเทศไทยไม่พร้อมประเทศไทยพร้อมอย่างเดียวก็คือจัดการกับคนภายในประเทศอันนี้เป็นวิธีคิดแบบจารีนิยมอำนาจนิยมเก่าแก่นะเรียกว่าเก่าแก่ยิ่งกว่าสมุรณาญาสิทธิราชด้วยซ้ำ ทีนี้เรนก็จะนอกจากหน่ายงานความมั่นคงแล้วเรนก็จะเข้ามาสู่ประเด็นสำคัญปัญหาเฉพาะหน้าการแบ่งโซนเรนก็เข้าใจเขาไม่ต้องการจะให้มีการล็อกดาวน์นะฮะก็ก็โอเคนะคุณก็ทำไปแต่ว่าแน่นอนการประสานงานระหว่างสาธารณสุขระหว่างมหาทยและก็สบคเนี่ย คงไม่ดีพอไม่ฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะที่สมุทรสาครคือจะไม่เกิดขึ้นเลยนะถ้าอนอกจากความมั่นคงตามชายแดนแล้วความมั่นคงก็ต้องเข้ามาสู่ณจุดที่มีแรงงานพมา่าแรงงานต่างชาติเนี่ยที่เข้ามาอยู่หนานแน่นเพราะใน,นวิธีคิดเนี่ย ต้องเป็นวิธีคิดที่เรียกว่าระมัดระวังนะว่า,ามันอาจจะเกิดต้องตัดไฟแต่ต้นลมวิธีคิดตัดไฟแต่ต้นลมอ,อันเนื่องมาจากภายนอกเนี่ยเป็นวิธีคิดที่ประเทศไทยทําไม่เป็นเดนต้องบอกว่าทําไม่เป็นนะรู้จักตัดไฟแต่ต้นลมในประเทศไทยก็ทําไม่เป็นกลายเป็นโหมไฟมากกว่าทีนี้เดนก็มาตอนสุดท้ายของ าการทำ a c e b o o k ไลฟ์ครั้งที่แล้วพูดถึงเรื่องวัคซีนเพราะนั้นวันนี้ที่เรนจะพูดเพราะว่าอันนี้มันต้องเป็นยุทธศาสตร์และยุทธวิธีจากปัจจุบันไปยนยาวอันนี้มันต้องเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่และยาวเรนซนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะนั้นวันนี้ที่จะพูดก็คือการจัดหาวัคซีนโควิดนะะของประเทศไทย ที่ยังไม่มีอนาคตแดนไม่ไปเทียบกับสหรัฐไม่ไปเทียบกับประเทศตะวันตกแต่ว่าแดนจะเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนในบริเวณกใกล้ๆโดยเฉพาะสิงคโปร์กับมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะเพราะเราอยู่ในกลุ่มนี้สิงคโปร์อาจจะรวยกว่าเราแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยบทเรียนของสิงคโปร์ในการแก้ปัญหา นะการที่มีติดเชื้อโควิดระลอกสองอันเนื่องมาจากแรงงานต่างประเทศที่เข้าไปทำงานในสิงคโปร์อย่างนี้ทั้งสาธารณไทยทั้งหน่วยงานความมั่นคงของไทยไม่ยักกระมองเขาเป็นแบบอย่างคือโมวแต่ความภาคภูมิใจในความสาเร็จแล้วก็คิดเอาว่าเรามันคงสุดยอดแบบที่นายกชอบคุยโมโ้โอ้โอวด สุดยอดประเทศไทยเก่งใครๆก็ชมนะว่าประเทศไทยเนี่ยแก้ปัญหาโควิดได้อย่างยอดเยี่ยมคือระเริงหลงระเริงจนกระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นใกล้ที่สุดในพมา่าแล้วก็โดยเฉพาะในสิงคโปร์เนี่ยไม่ไม่เอามาใช้เป็นปบทเรียนทีนี้ก็ต้องมาตามแก้ปัญหาแต่ว่า ในทศนะดิฉันดิฉันจะไม่อยากไปพูดถึงโรงพยาบาลสนามหรืออะไรหรือที่จะเอาหีบเพลงไปเที่ยวกัน้นนะแล้วก็พม,กกม่าก็หมายถึงคนงานพม่าก,ก็หนีออกมาก่อนหน้านั้นความผิดพลาดรุนแรงที่สุดก็คือตอนที่เราเริ่มมีการคลายล็อกดาวน์นะประชาชนเริ่มอยู่กันอย่างปกติต้องการแรงงานมากปรากฏว่าอะไร ต้องการแรงงานมากแต่ปรากฏว่าไม่ไม่เอาเขาเข้ามาตามระบบซึ่งย้ํยสั้นๆน,น,นะก่อนจะพูดเรื่อง,องวัคซีนก็คือทําไมคุณไม่เตรียมว่าแรงงานที่หายไปด้วยความคิดโง่ๆว่าต้องให้เข้าออกไปก่อนแล้วเข้ามาจดทะเบียนใหม่และตอนเข้าใหม่เนี่ยคือมันผิดไปรอบแรกแล้วว่าเอาเข้าออกไปทําไม ก็คุณก็ต่อทะเบียนในประเทศสิแล้วพอเวลาเข้าออกไปแล้วจะเข้ามาคุณต้องมีมีพักกักตัว14วันไม่มีที่ปล่อยจนกระทั่ง5-6หมื่นคนเนี่ยเดินเท้าบ้งางนะฮะลงเรือบ้างเข้ามาในประเทศทีนี้มาถึงตอนนี้แนนบอกได้เลยว่าสาเหตุนอกจากความผิดพลาด ของหน่วยงานความมั่นคงและความหยิ่งพยองของรัฐบาลคิดว่าตัวเองเก่งสุดยอดนะมองไม่เห็นเลยว่าปัญหาที่สำคัญถัดมาเนี่ยนะก็คือแน้นข้ามเรื่องเล็กๆนะมาสู่เรื่องของวัคซีนการใช้วัคซีนเนี่ยมันเป็นวิธีทางเดียวที่จะแก้ปัญหาดัางนั้นพอมีวัคซีนมาตอนหลังเนี่ย ตลาดหุ้นก็เริ่มขึ้นละนะฮะเริ่มขึ้นในขณะนี้เขาฉีกันละตามประเทศเพราะอะไรวัคซีนเนี่ยโรคที่เกิดจากไวรัสมันไม่มียาอะไรที่จะทำให้เขาหายหรือกำจัดไปได้ในโรคนี้มีแต่วัคซีนอย่างเดียวที่ผ่านมาโรคติดเชื้อหลายอย่างนะที่หมดไปจากโลคนะ ก็คือได้วัคซีนหรือโรคเก่าแก่ไม่ว่าจะเป็นโรคอพษุนักบ้านะหรือว่าโรคติดเชื้อไวรัสอื่นๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะหมดไปได้นะที่เราฉีดกันน่ะนะว่าจะเป็นเด็กๆฉีด MMR มีคางทูมมีหัดนะ มีพวกฝีดาษอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยใช้วัคซีนทั้งนั้นแล้วก็ไม่มีใครเป็นเพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยเป็นอาวุธที่สำคัญประการเดียวที่สามารถจัดการโรคนี้ได้อย่างถาวรน,นะแล้วก็ท้ามันมีการปรับเช่นยกตัวอย่างเช่นมันมีการกลายพันธุ์หรือมิวเตสเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการปรับไปอีกดังนั้นยุทธศาสตร์การใช้วัคซีนเป็นเรื่องสำคัญยิ่งถามว่าแล้วการใช้วัคซีนเนี่ยด่วนหรือไม่ด่วนด่วนสิคะด่วนแล้วเป็นไงขณะน,นี้ดิฉันอยากจะเปรียบเทียบประเทศสิงคโปร์นะมีคนเสียชีวิตน้อยกว่าเรานะ29คนแต่ผู้ติดเชื้อสะสมร่วม60,000 5 8 0 0มทีนี้ความคืบหน้าก็คือว่าวันจันทร์ที่21่ธันวาที่ผ่านมาแล้วเนี่ยสิงคโปร์ได้รับวัคซีนละชุดแรกเพราะนั้นในเอเชียเนี่ยสิงคโปร์เป็นประเทศแรกที่พัฒนาโดยไฟเซอร์และก็ไบโอเอ็นเทคอันเดียวกันกับที่ฉีดในสหรัฐนี่เป็นวัคซีนชุดแรกที่มีการฉีด นะ,อ,ะอันนี้เป็นของความร่วมมือไฟเซอรเป็นของเยอรมันนะแล้วก็ไบโอเอ c นทก็ของสหรัฐประสิทธิภาพร้อยละ95นะอันนี้นี่ก็เรียกว่าเขาเตรียมนะคณะผู้เชี่ยวชาญของสิงคโปร์เขาต้องการให้ครอบคลุมทุกคนที่ต้องการฉีดในไตรมาส3 64กคือจะฉีดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสิ้นปี64ให้ฟรีสำหรับสิงคโปร์ทุกคนฟังให้ดีนะไอ้ที่เอางบเนี่ยไปล้างผลาญไปแจกบ้าแจกบอน่ะนะแต่นี่ของสิงคโปร์เข้ามาใช้บริการฟรีสิงคโปร์ทุกคนและผู้อยู่อาศัยอยู่ระยะยาวหมายความว่าคนที่เป็นแรงงานต่างด้าวก็ได้รับการฉีฟรีเช่นกันงบประมาณในการจัดสรรชุดแรก 2. หมื่นล้านบาท นี่เป็นรูปประธรรมแต่คำถามว่าสิงคโปร์เขาซื้อซื้อบริษัทเดียวหรือเปล่าเปล่าเลยนะสิงคโปร์ไม่ได้ซื้อบริษัทเดียวสิงคโปร์ที่ดนทราบเนี่ยก็ซื้อทั้งเอสตาซินิกา้อาอ่คือซื้อมา,อาหลายประเทศนะ,ะแต่ว่าหมายความว่าเริ่มต้นเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยก็คือเขาได้รับเป็นประเทศแรกที่ฉีดก่อนในในใน,ในการซื้อเนี่ยล็อตแรกเนี่ยเป็นของไฟเซอร์และไบออนเทคนะ,ะแต่ว่าจริงๆเขาติดต่อเนี่ยนะฮะมีสามสามบริษัทเลยทีนี้มาดูนะฮะมาดูมาเลเซียมาดูมาเลเซียทีนี้ อนอกจากอานอกจากของไฟเซอร์แล้วเนี่ยแน่นอนเขาก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาจากองค์การอนามัยโลกเพราะนั้นความตั้งใจเนี่ยนะของสิงคโปร์เนี่ยก็คือมีเขาซื้อ3บริษัทเลยแต่เดี๋ยวดิฉันจะเอาตัวเลขมาอีกทีว่าสิงคโปร์มีซื้อของบริษัทอะไรบ้างนะฮะโดยทั่วไปมันก็จะมีมีของ แอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นาแล้วก็ของประเทศจีนแล้วก็ของประเทศรัสเซียแล้วก็ประเทศฝรั่งเศสนะของประเทศฝรั่งเศสเดี๋ยวเดี๋วดูสิงคโปร์หน่อยในนี้ในนี้ยังไม่มีตัวเลขนะแต่ว่าดิฉันพบอีกที่หนึ่งก็คือมีหลายที่เอามาเลเซียมาเลเซียเนี่ยคือ เวลาเราซื้อเราต้องซื้อหลายที่เพราะว่าขณะที่ตอนที่เซ็นสัญญาซื้อมันไม่รู้บริษัทไหนได้มาก่อนอันนี้เป็นวิธีคิดของเขามันไม่เหมือนประเทศไทยที่มีความเยื่อหยิงซื้อบริษัทเดียวบริษัทเดียวไม่เข้าใจก็คิดว่าไม่เป็นไรคนไทยก็คงไม่ไม่ตายกันหรอกอะไรประมาณนี้นะก็คงจะคือหมอไทยเก่งมากเพราะนั้นประเทศไทยก็กล้ามากที่ ซื้อบริษัทเดียวมาเลเซียก็ตกลงกับไฟเซอร์นะ12.8ล้านโดสก็ทั้งแอสตราเซเนกาของไฟเซอร์12.8ล้านโดสแล้วก็แอสตราเซเนกา6.4ล้านโดสแล้วก็ติดต่อกับชิโนแวคผู้ผลิตวัคซีนจากจีนแล้วอ,อีกประเทศหนึ่งคือของรัเสเซีย คือกามาริยของรัเสเซียเพราะฉะนั้นเขาไม่วางใจเขาไม่เก่งมากหรือกล้ามากแบบประเทศไทยก็คือซื้อมัน4ีหประเทศเลย 1. ไม่รู้ใครเสร็จก่อน 2. ไม่รู้ประสิทธิภาพของใครดีกว่าถูกไหมคะแล้วอันที่3เนี่ยก็คือนอกจากประสิทธิภาพแล้วยังมีปัญหาการขนส่งเรายอมรับว่า ของไฟเซอร์เนี่ยมันต้องเก็บในอุณหภูมิถึงขนาดลบเจของเอสตาซินิก้าเนี่ยลบยีแต่มันก็มีของคนอื่นที่อยู่ในห้องเย็นด้วยคําถามก็คือทําไมคุณซื้อบริษัทเดียวเพราะฉะนั้นถ้าดูอ่ามาเลเซียปรากฏว่าเขาตั้งใจว่าเขาจะซื้อวัคซีนให้ครอบคลุมประชากรมากกว่าร้อยละ80ภายในปี64เห็นไหมคะ เห็นไ,ไหมคะส่วนของไทยสั่งซื้อวัคซีนแอสตราเซนกาที่26ล้านโดสอ้างว่าจะจัดหาจากผู้ผลิตอื่นๆซึ่งยังไม่มีการเซ็นสัญญานะของไทยเนี่ยก็ขณะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแอสตราเซนกาขณะนี้ยังไม่มีผลิตผลที่จะใช้ได้เลย อีกอันหนึ่งก็คือประสิทธิภาพมันร้อยละ70ในขณะที่ของคนอื่นมันร้อยละ94.5หรือ95นะฮะอย่างสหรัฐนี่เขา800ล้านโดสนี่ของซื้อทั้งแอสตราเซเนกาไฟเซอร์ซานอฟีของฝรั่งเศสนะฮะโมเดนานะแล้วก็ทั้งของเขาไม่ได้ซื้อของจีนกับของรัเสเซียแต่ว่าถ้าเรามาดูในฟิลิปปินเนี่ย นะฟิลิปปินส์ก็ซื้อของโมเดนาะแล้วก็ซื้อของบริษัทอื่นอินโดนีเซียที่สำคัญเขาซื้อจากจีนเข้าใจว่าเขาจะได้เร็วๆนี้แล้นก็ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมเราเป็นเพื่อนซีกับจีนทำไมไม่ซื้อวัคซีนจีนอะทำไมไม่ซื้อของจีนอย่างน้อยที่สุดเอามาประกบกับแอสตาราซินิกา้าบ้างก็ยังดี นะอินโดนีเซียเขาบอกว่าเขาจะจัดสรรให้อินโดนีเซียโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเขาจะซื้อเขาซื้อวัคซีนกับของไฟเซอร์ของแอสตราซ n เนกที่สำคัญคือชุดแรกเป็นของซีโนแวค Biotech จากประเทศจีนนะจะได้ร้อยละสีของประชากรทั้งหมดแจกฟรีเหมือนกันแล้วก็ ทั้งไฟเซอร์แอสตราซเนกาโคเนะรวมทั้งของเขายังมีเวียดนามอีกเราไม่มีเวลาแต่ที่เ้นจะตั้งข้อสังเกตสงทายก็คือว่าเราทำสัญญากับแอสตราซีเนกาเป็นสัญญาที่มีการเซ็นในในเดือนตุลานะเช่นในเดือนตุลาพร้อมกับรัฐมนตรีเราด้วย กระทรวงสาธารสุขไทยร่วมกับเอสตราเซเนกาบริษัทยาสัญชาติอังกฤษสวีเดนนะพร้อมทั้งสยามไบโอไซส์และ SCG อยังงง SCG บริษัทปูนแหละลงนามในหนังสือเจตจำนงในการผลิตวัคซีนที่มหาลาัยออกซฟอร์ดกำลังวิจัยอยู่พวกนี้ไม่มีปัญหาแต่เดนเลยสงสัยเอาว่าเพราะอย่างนี้หรือเปล่าเลยทำให้คุณเนี่ยซื้อจาก แอสตาเซนิกาเนี่ยบริษัทเที่ยวเพราะอาจจะมีข้อดีก็คือเขาสนับสนุนให้มีการผลิตในประเทศนะซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทปูนซีมเมนไทยซึ่งพว้เราก็รู้ว่าบริษัทปูนซีมเมนไทยนั้นมีพลานุภาพาขนาดไหนนะเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เด้ก็ยังอยากจะใช้คำพูดว่าเรายังไม่มีอนาคตเพราะมันยังไม่รู้เลยว่าเอสตาซินิก้าขณะนี้ยังมีปัญหาเลยว่าไอฉีดเนี่ยสองเข็มอ่ะเข็มแรกแล้วก็เข็มที่สองทำไมได้ผล70%แล้วบางคนก็บอกถ้าฉีดเข็มแรกครึ่งโดสได้ผลดีกว่าแล้วบางคนก็บอกว่าขณะนี้กำลังตกลงว่า เอาเข็มที่สองโดยเอาสปุตนิกจากรักเสเซียมาฉีดผสมเข้าไปดังนั้นไม่มีอนาคตยังไม่มีอนาคตคำถามว่าเราเก่งมากยังไงคุณถึงกล้าซื้อวัคซีนประเทศเดียวคุณไม่เข้าใจความเสี่ยงแล้วใครจะเป็นคนเสี่ยงประเทศไทยสิคะนะคนในประเทศนะซึ่งจะต้องมา อยู่ในความเสี่ยงของการที่เจ็บป่วยทั้งระยะยาวและเรื้อรังเนี่ยโดยที่เรายังไม่มีอนาคตเรื่องของวัคซีนมันก็ทําให้คิดไปว่ามันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าทำไมคุณซื้อเจ้าเดียวประเทศไหนๆเขาก็ไม่มีใครเขาซื้อเจ้าเดียวเพราะเขาไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหมถ้ามันมีปัญหาเขาก็จะได้เอาวัคซีนจากประเทศอื่น ที่เอามาเผื่อสำรองแล้วเงินที่ใช้คุณกู้เงินเพื่อที่จะเอามาใช้ในโควิดเนี่ยเป็นจำนวนมากเงินหมดแล้วหรือยังเอาไปใช้อะไรหมดขนาดว่าจะทำที่พักให้แรงงานพม่าก,ก็ยังทำไม่ได้นะเพราะว่าอ้างว่าไม่มีงบที่จะต้องไปกักตามชายแดน14วันเพราะนั้นเดชันคิดว่า คุณทำผิดพลาดในการวางแผนป้องกันเชื้อจากภายนอกประเทศเนี่ยคุณทำผิดพลาดมามากพอควรละนะไม่ว่าจะมาทางอากาศมาทางบกมาทางน้ำคุณวางแผนผิดแล้วก็จากนั้นเนี่ยนะการที่คุณปล่อยให้มีชุมชนของคนที่มีความเสี่ยงและโดยไม่ได้รับบทเรียนจากสิงคโปร์ นี่ก็เป็นความผิดพลาดยิ่งใหญ่ประการที่สองก็คือคุณต้องเข้ามาตรวจความผิดพลาดประการที่สามคือคุณไม่ทำการรุกในการตรวจสอบกลุ่มเสี่ยงโดยใช้ Rapid Test อื่นๆก็ได้ใช้วิธีเจาะเลือดก,ก็ได้น้ำลายก็ได้ก็ทำได้ตั้งเยอะแยะมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ CPR แยงจมูกทุกคนแล้วถ้าสมมติถ้ใช้เนี่ย มันคุ้มกว่าไหมคือป้องกันน่ะป้องกันซะก่อนก่อนที่จะมีเหตุลุกลามเข้าใจวิธีคิดแบบนี้ไหมว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะและประการสุดท้ายคือเรื่องวัคซีนซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรนเรียกร้องก็คือคุณต้องเตรียมจัดซื้อวัคซีนให้เพียงพอในการแจกฟรีให้กับประชาชนไทยทุกคน แล้วต้องเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพแล้วส่วนหนึ่งต้องทำทันทีไม่ใช่รอจนกว่าบริษัทแอสต a าเซเ c a จะบรรลุหรือไม่ใช่รอจนกว่าบริษัทไบโอซน์ ine, ของไทยของเครือปูนเนี่ยทำการได้สำเร็จแล้วขณะนี้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งคุณไปทิ้งเขาในประเทศไทยมันไม่ใช่มีแต่ไบโอส n e นะก็คือ ในส่วนของโรงพยาบาลจุฬากับคณะเภสัชจุฬาอาจารย์คณะเภสัชจุฬาเป็นคนวิจัยแล้วก็สามารถใช้ใบรรยาสูบเป็นแหล่งในการที่จะทําให้เกิดวัคซีนเนี่ยใช้ได้เป็นจํานวนมากได้ผลเขากําลังเรียกอะไรเงินขอคนไทยคนละห้าบาทล้านคนรัฐบาลอยู่ที่ไหนทําไมไม่ช่วยแล้วคุณเอาเงินไปทําอะไรทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณผิดพลาดมาเยอะแล้วมัวหลงดะเริงก็คือ สามารถควบคุมได้เพราะคนไทยให้ความร่วมมือเพราะว่าหมอไทยแล้วก็อสมอไทยเอาใจใส่มีคุณภาพแต่รัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคงและท็อปๆในกระทรวงนั้นเนี่ยอาจจะอาจจะย่อหยิ่งเกินไปจนกระทั่งไม่ดูบทเรียนเพราะนั้นการมาระบาดรอบสองเนี่ยนะที่สำคัญที่สุดจะมีระบาดรอบสองหรือไม่ คุณก็ต้องซื้อวัคซีนนี่ระบาดรอบสองแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีอีกมันไม่ได้มีแค่นี้นะโรคพวกนี้เนี่ยพอถึงเวลามันก็กลับมาอีกมันก็เกิดขึ้นได้ตัวที่จัดการได้เด็ดขาดคือวัคซีนถ้าคุณไม่มียุทธศาสตร์ที่ถูกต้องในการซื้อวัคซีนแก้ปัญหาปัจจุบันแล้วแก้ปัญหาระยะยาวเอาเอาเรื่องเหล่านี้ไปผูกพันกับผลปรโยชน์ของใครก็ไม่รู้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นความเศร้าประเทศไทยเพราะว่าวัคซีนยังไม่มีอนาคตนั่นหมายความว่าเราก็จะมีระบาดได้อีกหลายรอบแล้วประเทศไทยจะก้าวข้ามความยากลำบากเรายากลำบากเรื่องการเมืองซึ่งเป็นความยากลำบากสูงสุดเรายากลำบากเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการติดเชื้อ ความยากลำบากเรื่องติดเชื้อเนี่ยมันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าและจะอยู่กับเรายาวเพราะฉะนั้นถ้าทั้งการเมืองนะแล้วเรื่องเชื้อโรคเนี่ยไม่ได้แก้ท่านมองไม่เห็นเลยว่าปีหน้า64ี่มันจะเป็นปีที่ดีของประเทศไทยทําตั้งแต่วันนี้อยา่าหลงระเริงแล้วก็กล้ามากจนเกินไปนะคะเพราะว่าคุณกําลังเดิมพันชีวิตประชาชนไทยอนาคตประเทศไทย กับผลประโยชน์เรื่องวัคซีนหรือเปล่าทิ้งท้ายไว้ค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีคะ่ะ